สนับสนุนโดย น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ Slow Life A Beautiful Day นะคะ วันนี้เนี่ยเราสองคนก็รู้สึกว่ามีบรรยากาศที่ดีมาก ๆ อยู่รอบตัวเราไปหมด มีทุ่งหญ้าสวรรณา
ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้ามีภูเขานี่ไม่ได้อยู่แอฟริกา
<laughs> ไม่ใช่ แต่ว่าบรรยากาศเหมือนไงแล้วก็วันนี้เนี่ยจอยก็จะพาพี่ยอดเนี่ยนะมาจับแพะชนแกะ
โอ้โห
ในบรรยากาศแบบ slow life เดี๋ยวเราต้องเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของคุณสุขฟาร์มนะคะ หรือว่าลุงเป้งนั่นเองเขามีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับวิธีการจับแพะชนแกะ
ใช่แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะมาใช้ชีวิต slow life
ค่ะ
แบบฟาร์มแกะฟาร์มแพะในเมืองไทยใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยต้องไปถามลุงเป้งว่าเขาทำกันได้อย่างไร
แกรู้ดีทีเดียวเลย
แน่นอน
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับลุงเขาเลยไหม โอเคปะ
ดีครับไป เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับลุงเป้งนะครับซึ่งเป็นเจ้าของคุณสุขฟาร์มนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ลุงครับ
สวัสดีครับ
ะ
โอ้โหตัวจริงนี่ยังหนุ่มนะฮะ
ก็อายุ 56 แล้วนะครับ
56แล้วโอ้โหยังทำฟาร์มแพะฟาร์มแกะไหวทำไมถึง
ครับ
มาทำฟาร์มแพะ มันเริ่มมาจากอะไรเมื่อก่อนทำอะไรมาก่อนฮะ
เพราะว่า เราอาจจะ คิดว่า ชีวิตก็คือการศึกษาแล้วก็ทำงาน เมื่อก่อนนี่ผมอยู่ที่แถวนิคมอุตสาหกรรมบางชันมินบุรี จบการศึกษาอาชีวะก็ไปทำทางด้าน โรงงานนะครับ ตื่นเช้ามาแล้วก็ต้องไปขึ้นรถเมล์ ไปโรงงานไปทำงานตอกบัตรให้ทันแล้วเย็น5 โมงก็ต้องฝ่ารถติดกลับมาถึงบ้าน2 ทุ่ม เป็นอย่างนี้มา 5-6 ปีก็เลยคิดว่าชีวิตเราน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้
แล้วมันมีจุดพลิกผันอะไรทำไมถึงต้องมาเป็นฟาร์มแพะทำไมไม่ทำฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ดฟาร์มหมู
อ๋อเพราะว่าบริเวณที่ผมอยู่เนี่ย
ครับ
จะเป็นกลุ่มที่มีชาวมุสลิมค่อนข้างเยอะ สมัยผมเรียนเนี่ยก็จะมีเพื่อนที่เป็นมุสลิมเยอะ
ค่ะ
เขาก็เลยแนะนำว่าทำไมไม่เอาแพะเนี่ยไปเลี้ยงล่ะถ้ามีที่อ่ะ
อ๋อ ครับ
มันจะเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ดีเราก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าเรามีที่ผืนหนึ่งตอนนั้นมาอยู่นี่ก็มีที่อยู่ประมาณสัก 2-3 ไร่ยังไม่เยอะ
ครับ
ก็ไปหาเพื่อนที่บ้านที่มินเนี่ยเขาก็ให้แพะมา36ตัวช่วงนั้นก็ยังเลี้ยงไม่เป็นก็ยังล้มลุกคลุกคลานเอาข้าวโพดที่อยู่ในฟาร์มอ่ะเพาะ
ครับ
ขายโรงงานแล้วที่เอาต้นที่เหลือก็มาให้แพะกิน
อ่า
ก็ยังไม่มีความรู้ด้านนี้เท่าไหร่
หลังจากที่ได้มาเนี่ยตอนแรกเซตแรกนี่36ตัวแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานมายังไม่มีความรู้อะไรแล้วก็ลองเลี้ยงไปไปมามาเรื่อยๆอยู่ๆเนี่ย มัน มีจังหวะไหนอะคะที่ ลุงรู้สึกว่า เราจะจริงจังด้านนี้ละแล้วก็ตั้งชื่อมาว่าเป็นคุณสุขฟาร์ม
ก็ประมาณปี 52 2552 ช่วงนั้น ทางจังหวัดสระบุรีก็มีโครงการที่จะสนับสนุนเกษตรกรให้ทำปศุสัตว์เพื่อการออมทรัพย์ ก็มีไก่มีเป็ดมีหมูมีวัวนมมีแพะแกะ เขาก็มาบรรยายเกี่ยวกับด้านปศุสัตว์นี่แหละ ก็เลยถูกใจแพะแกะเพราะเรามีอยู่แล้วก็ต้องทำแล้ว
ลงลึกไปเรื่อยๆ
เพราะว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่มีรายได้ค่อนข้างดี
คือเราขายเป็นอะไรบ้างฮะขายเป็นตัว นมแพะ เนื้อแพะ
อันนั้นหมายถึงว่าผลพลอยได้ระยะหลังที่เราทำ
อ๋อนั่นคือระยะหลังแต่ว่าขายจริงๆนี่คืออะไรเป็นหลัก
ครับ ตัวแพะเป็นครับ
ตัวแพะเป็นๆเลย
ชั่งกิโลครับ6 เดือนแล้วก็ขายได้แล้วหลังจากที่เราเลี้ยงดูลูกแพะแล้วเนี่ยแม่แพะที่เราเลี้ยงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแพะสายพันธุ์นม
แต่ ครับ
เมื่อเราให้ลูกแพะกินนมเนี่ยนมส่วนหนึ่งก็จะเหลือเยอะเราก็เลยต้องรีดนะครับรีดแล้วก็มาทำการพาสเจอร์ไรซ์ในระดับชุมชนเพื่อให้กลุ่มของผู้มีอายุหรือว่าคนที่มีอายุก็ต้องการแคลเซียมสูงนะในนมแพะเนี่ยมีทั้งคาร์โบไฮเดรตมีทั้งแคลเซียมมีทั้งวิตามินแล้วก็มีกรดที่ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่เป็นไขมันในเส้นเลือดบำรุงหัวใจซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราสามารถจำหน่ายได้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 2,000 ขวด มีรายได้ค่อนข้างเยอะครับ
ได้ข่าวมาว่า ได้รับเชิญใช่ไหมคะให้ไปรับเหมือนเป็น มหาบัณฑิต เขาเรียกลุงว่าอะไรนะ
ใช่ครับปีนี้ เป็นอาจารย์
<laughs>
เป้งไปแล้วเพราะว่า
อาจารย์เป้ง
เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ได้ ผู้เชี่ยวชาญด้านปศุสัตว์ด้านแพะแกะ ครับเป็นมหาบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออกปีนี้
อ๋อ โอ้โห
ครับเพิ่งได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพ
โอ้โหคือ่ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องแพะนี่มาถามลุงเป้งเลยนะ
ค่ะนี
ยินดีครับยินดีให้คำ
ใช่
อืม
แนะนำยินดีครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป รีดนมแพะกันดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวต้องไปที่คอกเลยครับ
นะ
ไปที่คอกอยากไป
เออ โอเค
โอเคครับเชิญ
ดูด้วยอะว่ามีแพะแกะอยู่เท่าไหร่ตัว
เชิญครับเชิญเดี๋ยวไปที่คอกเลยครับ
ไป
เดี๋ยวเราไปที่
ครับ
ต้องผ่าน
โห
เจ้าที่นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นคอกเลี้ยงที่เขาอยู่
เจ้าที่
ไหว้เจ้าที่ยัง
แพะกับ
เช้
ไหว้เจ้าที่
เจ้าที่ครับ
าจะต้องออกมาเดินอย่างเงี้ยครับพอแดดดีๆเราจะปล่อย
อ
แพะกับแกะ
ทั้งแพะทั้งแกะ
ืม
เขาก็มากินร่วมกันอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเช้าเราจะปล่อยช่วงเช้าที่นี่อากาศดี
จับแพะชนแกะ
อ๋อ เออ
เนี่ยจะมาอยู่ด้วยกันเลยเนี่ยครับ
อย่างนี้นี่เองมาจาก
อย่างนี้มาจาก
ชีวิตประจำวันของเขา
แล้วเรารู้สึกสนุกกับเขาด้วยไงมีกิจกรรม
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปที่คอกแม่ลูกอ่อนนะครับ
คอกแม่ลูกอ่อน
ช่วงนี้ก็
แม่ลูกอ่อน
เป็นช่วงที่ป้อนนมพอดีเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
สนับสนุนโดย น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
แพะมีเต้านมแค่2เต้า
ครับ
พอออกมาตัวที่3ส่วนใหญ่เราจะทำแฝด 3ตัว้ที่3เนี่ยก็คือโบนัสเราต้องมาป้อน
โอ ต้องมาป้อนเอง
เราต้องมีลูกบุญธรรมเยอะที่เนี่ย
อ๋อแล้วนมที่ให้กินนี่เป็นนมอะไรครับ
ครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้นมวัว
อ้าวแพะกินนมวัว
เพราะนมแพะแพงแต่ว่าช่วง7วันแรกต้องกินนมแพะก่อน
อ๋ออาจจะร่วงแล้วจะร่วงแล้วจะร่วงแล้ว
ช่วงนี้ก็จะกินนมวัวเพราะว่านมวัวเนี่ย แรกๆกินก็ท้องเสียเหมือนกัน
โอ
อ๋อ
ครับท้องเสียเหมือ้นกันแต่ตอนหลังนี่ก็ค่อยๆชินก็สามารถจะ รับประทานหรือว่ากินนมวัวได้
โอ้โห
เออ
มันแบบพลังในการกินมันแบบว่า
เยอะมาก
โตเร็วฮะลูกแพะโตเร็ว
โอ้
ถ้าได้รับอาหารที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็แข็งแรงเนี่ยเขาจะโตเร็วมาก
กินแบบ
เขากินอย่างนี้ไปจนถึงกี่ขวบครับ
ก็1 เดือนไงครับ
1 เดือนแล้วก็ไม่ต้องกินแล้วกินหญ้าละ
ครับ ก็กินหญ้าเราหัดให้กินอาหารทั่วไปได้กินใบไม้กินหญ้ากินอะไรล่ะครับ
อ๋อ
ตรงนี้เก่ง
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
ก็ถึงบอกว่า แพะเลี้ยงง่ายโตเร็วแต่ต้องเลี้ยงเป็น
มีความสุขไหมอะคะอยู่กับแพะกับแกะ
ก็ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามีภาระที่จะต้อง ทำทุกวันเลยทำให้เราสนุกแล้วเราไม่เครียดไงครับ เพราะลูกแพะที่คลอดทุกวันเนี่ยเราสามารถที่จะ กำหนดวันได้ว่าตัวนี้อีก20วันก็เข้าคอกได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเรามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กเราก็ดูแลเขาให้เขาอบอุ่น
เคยเห็นบางคนที่เขาเป็นคนเมืองนี่คือเลี้ยงแพะในบ้านเป็นสัตว์เลี้ยงนะเลี้ยงไว้ดูเล่นอย่างเงี้ยมีนะ
ก็มีฮะ มีครับก็สมาชิกเราเนี่ยเอาแกะไปเลี้ยงในคอนโด
<laughs>
แล้ว พอแกะลงมาที่ สนามหน้าคอนโด
ครับ
มันกินหญ้า
อ๋อ
อืม
คนแถวนั้นก็ถามหมาพันธุ์อะไร
อ้า
ผมก็บอกว่าแล้วทำไมไม่บอกเขาแล้วว่าเป็นแกะเขาก็เลยไม่พูดเขาว่ามันตลกไง
อืม
บางคนดูแกะแพะไม่เป็นก็นึกว่าเป็นสุนัข
อ
โอ
ก็เลี้ยง
้
ืม
เป็นสุนัขเลยตอนนี้
เลี้ยงเป็นสุนัขเลย
โห
เพราะเขาไม่เห่าไม่เสียงดังไง
เออ
อืม
ถ้ากินอิ่มแล้วอย่างแกะนี่เขาจะเงียบอันนี้ครับคือสิ่งที่ผมอยากฝากว่าแพะแกะเนี่ยมันเลี้ยงง่ายเพียงแต่ว่าเราต้องจัดการเนี่ยอาหารเดี๋ยวเราต้องต่อยอดเดี๋ยวต้องไปรีดนมต่อ
อื ม ค่ะ รีดนม
เออไปรีดนมต่อ
แต่ตอนนี้เราให้อาหารไว้หน่อยเพราะว่าเขามาต้อนรับลงมาทั้งฝูงเลย
ลงมาทั้งฝูงเลย
เออ
ไอ้ ตัวนี้นิสัยไม่ดีนะเนี่ย เดี๋ยวนิดนึงใครกินแล้วไหนนิดนึง
โอ้โหดันด้วยดันด้วย เอาละครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เรา ให้นมป้อนนม
ป้อนนม
ลูกแพะแล้วนะฮะคราวนี้ก็จะมารีดนมแพะบ้างแต่ว่าให้ลุงเป้งเป็นคนสาธิตก่อนนะครับ
ก็ต้องเอาแพะเนี่ยที่เราจะเตรียมรีดเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเราต้องระวังอย่าให้ลูกเขากินนมก่อนพอเราให้อาหารในเนี่ยครับพอให้อาหารปุ๊บเราก็สามารถที่จะรีดเขาได้เพราะว่าเขาจะ กินแต่อาหาร ถ้าเรารีดเนี่ยเขาจะสบายตัวแพะเนี่ยเพราะว่านมเขาจะคัดเต้า
อ
นะครับแต่ในืการรีดเนี่ยต้องระวังเพราะว่าแม่แพะที่ใหม่ๆยังไม่เคยรีดเนี่ยเขา
ม
จะไม่ค่อยอยากให้รีด
อืม
เราต้องล้างทำความสะอาดให้ดีเพราะว่าแพะเนี่ยกลางคืนเขาจะนอนบนคอกความไม่สะอาดเขาจะมี
อืม อืม
คือตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้นมแพะไม่มีกลิ่นสาบใช่ไหม
สำคัญตรงนี้ แล้วก็ตัวแพะเองก็ต้องอาบน้ำทุกอาทิตย์
อ
เพื่อ
อ๋อื
ม
ให้ขนเนี่ยที่ออกมาจากกลิ่นเนี่ยจะไม่มี
อื
นะครับเมื่อ
ม
เราทำการ เช็ดทำความสะอาดแล้วเราต้องเตรียมผ้าผืนที่2ไว้เลยเวลาคนรีดเนี่ยเมื่อเสร็จธุระแล้วเรา
ครับ
เช็ดแล้วเราต้องล้างมือให้สะอาด
อืม
ล้างด้วยแอลกอฮอล์1ฝาน้ำประมาณครึ่งลิตรเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เช็ดมือให้สะอาดแล้วผ้าผืนนี้ต้องเตรียมไว้เลย เพื่อที่จะเอาไว้ใช้เวลาเรารีดเนี่ยมันจะมีน้ำนมมาเปรอะมือนะครับเราต้องใช้ ผ้าเนี่ยเพื่อเช็ดให้สะอาด อันดับ2คือภาชนะที่จะรีดนะครับก็ควรจะเป็น ภาชนะที่ มีปากค่อนข้างจะไม่ใหญ่ ไม่เล็กเกินเวลาเรารีดแล้วมันจะได้น้ำนมเยอะอันดับแรกเราต้องเปิดหัวนมก่อน นะครับให้น้ำนมไหล
อืม
อืม
ไม่ให้มีสิ่งอุดตันที่หัวนมครับ
ค่ะ
สำคัญคืออย่าให้อุดตัน
อืม
เนี่ยครับ
อื
พอเราเปิดหัวนมปั๊บเราก็เริ่มทำการจับรีดอย่ากระตุกนะครับเรากดแล้วเราบีบ
ม
โอ
อ๋อ
้
แล้วเราปล่อย เราไม่ให้ ความสกปรกลงไปในถังนมในกระบวยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นขนเป็นภาชนะอื่นหรือกีบเท้าบางทีเขาจะถีบเพราะเขาจะเจ็บเต้านมเวลาเราคัดเนี่ยเขาจะไม่ให้น้ำนมอย่างนี้
อืม อื
อืม
เนี่ยนี่คือการรีดนม
ม วันหนึ่งนี่รีดนมกี่ครั้งฮะ
สองครั้งครับเช้าเย็น
ก็คือ1ตัวต่อวันเนี่ยน่าจะได้ประมาณ 1-3 ลิตรเหรอครับ
ครับประมาณนี้ครับ1-3 ลิตร
ก็ไม่เยอะเนาะ
ก็มันแพง
อืม
นมแพะถ้าเราแปรรูปแล้วคือไขมันโปรตีนมันสูงกว่านมวัวโอเคนะครับเราสาธิตให้ดู
<laughs>
อืม
คร่าวๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
หลังจากที่เรารีดนมเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าให้เขานอนนะครับเพราะว่าเชื้อโรคจะเข้าไปที่หัวนม
อ
เพราะเราเปิดหัวนมแล้วเรารีดเขาแล้วนะครับอันนี้ต้องเตรียมน้ำยาก็คือว่ามันเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อที่เต้านมหัวนมเขาจะได้รับ
ืม
อืม
การฆ่าเชื้อเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเกษตรกรทำได้ไม่ยากเลยเพียงแต่เรามาเรียนรู้ว่าการใช้ภาชนะในการ
อืม
จะต้องรีดใช้อย่างไร
อ
การเก็บน้ำนืมเก็บอย่างไรควรจะมีถังอย่างไรแล้วนำไปพาสเจอไรส์
ม อืม
อืม
เป็นการฆ่าเชื้อในอุณหภูมิประมาณสัก น้ำเดือด100 องศา
ค่ะ
อืม
แล้วก็ในน้ำนมประมาณ20 นาทีก็อยู่ในราวประมาณ60 องศา เชื้อโรคจะตายหมดแต่ไขมันวิตามินจะอยู่ครบ
อืม
เดี๋ยว
ค่ะ
อืม
ในขั้นตอนต่อไปเราจะไปแปรรูป
อ๋
นมแพะชุมชนให้ดู
อ
อ
นะครับ
า
ภาชนะง่ายๆแล้วเกษตรกรทำได้สามารถจะทำตลาดจำหน่ายได้เองโดยไม่ต้องไปสร้างโรงนมใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวเราจะเอานมเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ไปพาสเจอไรส์
อืม
แบบ ชาวบ้านแบบชุมชนนะครับแล้วก็ลองชิมดูว่านมแพะเนี่ยจะมีกลิ่นอย่างที่หลายๆคนกลัวหรือเปล่า นะฮะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะ พาสเจอไรส์นมแพะแล้วนะครับชุดพร้อมทั้ง3ท่านเลยอันนี้คือการกระเด็น
กันกระเด็นน้ำร้อน
น้ำร้อนนะครับเริ่มต้นจากอะไรครับ
น้ำมันร้อน
ก็ต้องเตรียมนมที่ตอนเช้าเรารีดเอาไว้แล้ว
ค่ะ
นะครับในอุณหภูมิที่อยู่ในปกติคือไม่เกิน25 องศา
ค่ะ
ครับ
ปกติจะมีน้ำแข็งใส่ถังนมไว้อย่างดีเลย
อ่า
ไม่ ให้ความร้อนเนี่ยทำให้น้ำนมบูดหรือเสีย
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็นำนมเนี่ยมาใส่ภาชนะที่เตรียมที่จะพาสเจอไรส์หรือนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือนมเมื่อเช้าที่เรารีดกันเอาไว้นะครับ
ครับ
จ้ะ
จากแพะจำนวน
ต้องใส่ภาชนะที่เป็น
ต้องใส่ภาชนะที่เป็นภาชนะเคลือบ
เคลือบ
เพราะว่าเราป้องกันไม่ให้กลิ่นที่มาจากภาชนะที่ไม่ใช่ ที่มีกลิ่นออกมาได้อย่างพวกตะกั่วหรือดีบุกเนี่ยเข้าไปในเนื้อนมเด็ดขาด
อืม
อ๋อ
นะครับเมื่อ เราได้เนื้อนมน้ำนมที่เราพาสเจอไรส์เรารีดมาแล้วเราก็เตรียมพาสเจอไรส์ก็คือตั้งน้ำในอุณหภูมิน้ำเดือดคือประมาณ 80-100 องศา
ค่ะ
อ
อันนี้เขาเรียกว่าการพาสเจอไรส์อย่างชุมชนที่
ืม
ค่ะ
เรียกการนึ่งเราก็นำภาชนะเนี่ย
ครับ
ที่เป็น ที่จะใส่ น้ำนมเนี่ยลงไปในหม้อที่ทำการนึ่ง
ครับ ทำไมเราต้องทำเป็นแบบนึ่งทำไมเราไม่ต้มนมสดๆไปเลย
โอ้ไม่ได้นมเนี่ยเมื่อโดนไฟ ทันทีเนี่ยจะเกิดกลิ่นทันที นมเนี่ยมาจากธรรมชาติเราแค่ฆ่าเชื้อเท่านั้นเอง
ครับ ก็คือน้ำจากภายนอกในหม้อเนี่ยมันจะค่อยๆร้อนเข้าไป
อาจจะค่อยๆร้อนเข้าไปในเนื้อนม
นมมันถึงจะไม่มีกลิ่น
อาจจะไม่มีกลิ่นเพราะว่าเราฆ่าเชื้อแบบใช้ระยะเวลา อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ20นาที
อืม
ก็จะฆ่าเชื้อหมดแล้วแต่วิตามินไขมันเนยนมเนี่ยยังอยู่ครบ
อ๋อ พาสเจอไรส์เนี่ยมันสามารถเก็บได้นานแค่ไหนครับหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเป็นพาสเจอไรส์ในระดับชุมชนอย่างนี้เนี่ยควรจะดื่มสด
อ๋อควรจะดื่มสด
ครับแล้วก็อยู่ได้ประมาณสัก7วัน
ครับ
คุณค่าจะอยู่ครบแต่ถ้าเลยไปจากนั้นเนี่ยก็จะมี ความหอมก็จะลดลงไปเรื่อยๆมาตรฐานของเขาคืออยู่ได้ประมาณ2อาทิตย์
อืม 2 อาทิตย์
15วันพาสเจอไรส์เนี่ย
การพาสเจอไรส์แบบชุมชนแบบนี้กับพาสเจอไรส์แบบโรงนมแบบเนี้ย คุณค่าออกมารสชาติความหอม การเก็บรักษาต่างกันไหมฮะ
ไม่ต่างกันพาสเจอไรส์เนี่ยมันก็ใช้อุณหภูมิเป็นตัววัด นะครับระยะเวลาในการบรรจุภัณฑ์ก็คล้ายๆกันแต่อันนั้นมีจำนวนมากเวลาเราผลิตแล้วเป็นกลุ่มใหญ่ๆหรือ
อ๋อ อืม อ๋อ
ค่ะ
สหกรณ์โคนมอย่างเงี้ยเราต้องใช้นมจำนวนเยอะเพราะฉะนั้นมันต้องมีโรงนมที่สามารถเก็บน้ำนมแล้วก็ผลิตได้เยอะๆแต่นม
อืม
โอ้โห
แพะนี่เรารวมแล้วยังไงก็คงไม่เกิน ต่อเดือนก็คงไม่เกิน5ตัน
อื
อืม
คือ 5,000 กิโลถือว่าน้อย
ม
อืมน้อย
มาก
น้อยมากน้อยมากน้อยมาก
มากค่ะ พี่ยอด
หืม
กลิ่นมันหอมหอมไหม
ชิมดิ
ลิ้นจะกระพองเลยดิ กลิ่นมันหอมมากมันจะแบบ
กินหอมกินหอมกินหอม
เออแต่ตอนแรกก็
ก็เหมือนนมต้มอ่ะ
แบบว่าไม่เข้าใจตอนแรกนึกว่ามันจะ
อ่า
สาบๆอ่ะเออเพราะเราเคยแบบเห็นเนื้อแกะหรือเนื้อแพะอะไรที่กลิ่นมันจะ
อ่า อ่าต้องควรทำเป็น
ใช่ปะเออแต่พออันนี้แบบ เราค่อยๆแบบ ค่อยๆคนมันค่อยๆปล่อยมัน
เหมือนตามไอ้ รถเข็นน่ะนมต้มอ่ะ
เออ
มันจะหอมอันนี้กลิ่นเหมือนกันเลย
จริง คุณผู้ชมได้กลิ่นไหม
อ่า
ขั้นตอนแรก
ค่ะ
ก็ต้องเตรียมภาชนะนะครับเมื่อเรานำนมแพะที่พาสเจอไรส์มาแล้ว
ครับ อ่า
แช่ในน้ำในอุณหภูมิปกติเขาก็จะค่อยๆเย็นขึ้นเย็นขึ้นก็คือว่าอย่างน้อยสักเหลือสัก20องศาอุ่นๆเราก็เริ่มหาภาชนะที่มี
ครับ
กรองอย่างนี้นะครับที่
ค่ะ
มีกรองอีกชั้นหนึ่งเนี่ยป้องกันพวกเศษขนที่ขั้นแรกที่เรากรองแล้วอาจจะติดมาแล้วก็เตรียมกรองชั้นที่2
อ่า
แล้วก็เตรียมภาชนะที่จะตักในการแปรรูปนะครับภาชนะทุกชิ้นเนี่ยควรจะเน้นเป็นที่ไม่มีกลิ่นหรือว่าดูดกลิ่นซึ่งเป็นสแตนเลสหรือหม้อเคลือบจะดีมากนะครับ
ครับ ไอตัวที่เป็นไขนมด้านบนผิวๆเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปด้วยเลยใช่ไหมฮะ
ครับแต่ว่าก็จะไม่ลงไป 100% เพราะจะติดกรองด้านบน
อืม
นะครับโอเค เสร็จแล้วขั้นตอนที่2คือเมื่อเราได้ขวดนมเรียบร้อยก็
ค่ะ
ทำการบรรจุภัณฑ์ก็คือเรากดลงไปให้มันดังกรึบเนี่ยนะครับ
บรรจุ อืม
แล้วหมุนให้ล็อก
ค่ะ
ทีเดียว ง่ายมากเดี๋ยวลอง
ออกมาสวยงาม
พิธีกรเดี๋ยวลองดูนะครับลองทำดูไม่ยากเลย
นี่ก็คือเสร็จแล้ว
ลองบรรจุภัณฑ์พิธีกรลองทำดู
อื ม
หยิบฝากดก่อนนะครับ
ไม่น่ายากไม่น่ายาก
ไม่น่ายาก
กรึบแล้ว
แล้วก็บิดนะครับ
ไม่บิด
ให้ล็อก ให้ดังกรึบ
อ่ะ
ติดถุงมือ
โอเค
โอเค
ได้ยินเสียงแล้วใช้ได้ละ
เรียบร้อยนมแพะขวดแรก
เดี๋ยวผมจะขอลองชิมหน่อย นะฮะ
ได้ครับได้ครับ
เวลาลองชิมนี่คือต้องชิมจากขวดใช่ไหม
ใช่
อ๋อเดี๋ยวจะต้องมีภาชนะที่เป็นแก้วอะครับ
ฮะ อ๋อเป็นแก้ว
เป็นแก้วเดี๋ยวขอแก้วนมสักแก้วหนึ่งนะครับครับ
อ่า
เดี๋ยวชิมนมสักนิดหนึ่ง
อ่า
นะครับ
Homemade สดๆจากฟาร์ม
เป็นไง ยัง
กลิ่นโอเค
<laughs> โอเค
กลิ่นดีกลิ่นดีกลิ่น
กินดีกินดี
เออ มันอร่อยอะ
จะหอม
แพ้ไหมจะแพ้ไหม
ฉันว่าอร่อยอ่ะ
อร่อยกว่านมวัวครับจะหอมกว่า
นมแพะ
อืม รู้สึกโตขึ้นและแข็งแรง <laughs> อร่อยมันไม่มีกลิ่นสาบ
ยัง พอ เขาผม 1 ทัพพีครับ นิดเดียวพอครับ
ไม่มีกลิ่นคาว
หลักๆของนมแพะก็คือว่าคุณสมบัติต่างๆเนี่ยต่างจากนมวัวตรงที่ว่าเหมาะสำหรับคนแพ้ด้วย
โมเลกุลเขาเล็กกว่า
โมเลกุลเขาเล็กกว่าดูดซึมง่ายกว่า
ครับ ดูซึมง่ายกว่า
วิตามินต่างๆเนี่ย เห็นลุงเป๊กลุงเป๊กบอกว่าคล้ายกับนมแม่เหรอครับ
ครับใกล้เคียงนมแม่เลยเพราะว่ามีไขมันโปรตีนแคลเซียมแล้วก็ ถ้าทานประจำก็จะมีภูมิต้านทานเรื่องภูมิแพ้
อ
โอ้
ซึ่งเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยทานนมแม่กันแล้วไปทานนมวัว
ืม อ๋อใช่
เป็นนมผงซึ่งมันมีปัญหากับ เด็กในประเทศอย่างต่างประเทศตอนนี้เขาสร้างคนรุ่นใหม่ให้ดื่มนมแพะกันแล้ว
อืม
อย่างประเทศเกาหลีตอนนี้เราถ้าได้ไปเที่ยวนะครับก็จะไปเห็นร้านที่จำหน่ายเฉพาะนมแพะมีแพะให้ป้อนนมอยู่หน้าร้านเราก็ไปเห็นมาสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประเทศเราต่อไปเนี่ยคงต้องหาวิธีให้คนรุ่นใหม่หันมาดื่มนมแพะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสนใจนะถ้าเห็นนมแพะที่ไหนเนี่ยอาจจะลองชิมดูก็ได้
อืม
จริงๆก็
แต่ไม่รู้อร่อยเหมือนฟาร์มคุณสุขเหรอ
ก็มาชิมที่ฟาร์มมาพัชไลได
ชิมที่ฟาร์ม
<laughs> มาชิมที่
้
ชิมที่
ฟาร์ม
มารีดเลยมาทำเลย
ฟาร์มมารีดนมมาป้อนนมแพะนะแล้ว
ได้ทุกวันครับ
อืม
ก็มาลองเรียนรู้ในเรื่องของการพาสเจอไรส์นมแบบชุมชน
อืม
นะครับชิมนมแล้วก็จะทราบว่าจริงๆแล้วรสชาติเนี่ย หอมหวานมัน
ใช่
นะครับก็อันนี้ก็คือถือว่าเป็น
อืม
ธุรกิจชุมชน
ค่ะ
นะครับที่ สร้างรายได้แล้วก็ ค่อนข้างเรียบง่ายด้วยอยู่กับธรรมชาติ
ใช่ ใช่ แล้ววันนี้เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเนาะในชีวิตของ
นะฮะ
คุณลุงนะคะแล้วก็กับภรรยาของคุณลุงที่ดีขึ้นน่ะจากที่แต่ก่อนก็ใช้ชีวิตที่แบบ เร่งรีบอะ แล้วก็เหนื่อยกับการทำงานแล้วก็อาจจะยังไม่มีความสุขสักเท่าไหร่
อืม
จนมาถึงตอนนี้11ปีกับฟาร์มคุณสุข ก็วันนี้เราก็มาสัมผัสบรรยากาศแล้วก็เข้ามาถึงที่ในบ้านของคุณลุงเลยเราก็รู้สึกว่าแบบ เป็นชีวิตที่เรียบง่ายพอเพียงเลี้ยงตัวเองได้อย่างดี
ใช่ อย่างดีเลย
แล้วก็ยังได้มีโอกาสช่วยเหลือชุมชนแล้วก็เกษตรกร รอบข้างด้วย
ใช่สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะลองเรียนรู้การทำธุรกิจฟาร์มนมแพะนะครับก็มาเรียนรู้กับ
อืม อืม
ลุงได้ที่คุณสุขฟาร์มนะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะสำหรับความรู้ต่างๆแล้วก็ให้เราได้มาเยี่ยมชมฟาร์มแล้วก็มีแกะมีแพะน่ารักมากมายแล้วก็ทำให้เรา
ับ
ได้เห็นถึงความพอเพียงในชีวิตแล้วก็เป็นการใช้ชีวิตใกล้อยู่กับธรรมชาติในอีกด้านหนึ่งว่า
ใช่
เรามีอีกหลากหลายโอกาสให้เราได้มองหาขอแค่ ลองช้าลงลองก้าวช้าลงเราก็จะได้เห็นโอกาสต่างๆอีกมากมายในชีวิตที่เกิดขึ้น
ใช่ครับผมเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับติดตาม Slow Life A Beautiful Day ได้ใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหดันด้วยดันด้วย <laughs>